กินข้าวน้ำกันนี่นี่คอยอันเนี่ยก็พักพักคับอันปลาแดกตามลาแดกมันเหนียวหวานี่พี่น้องเนี่ยมากินมันไม่นี่จะไปบ้านนุกมากินน้ำกันได้จ้ะขอเสีเอาั่วงอกมาเห็ดก่อนก่อนที่กินข้าวอืมขอเสีย่วงอกโชว์พอเกี่ยวกันนี่นี่เขาทอดปลาสลิดหมดก็เรียบร้อยป้าขาวปลาแหย่บ้างขอยกระลืมขอเสีบ้างย่างอะไรขอกระลืมย่างหมันพี่น้องมากินน้ำกันได้จ้ะนี่อันสบายดีก็ทุ เห็นท้องมอกไก่โอ้ไตายตายหอยมันท่านได้บอกใหไงอยู่ใหไงเห็นใหญ่สิบมมีคำสิบว่าหรพี่น้องอันเขาไม่มีเวลาเห็ดอีกแล้วไอยสิไปบ้านลุ้มแบบเสียวออกมาเลยเป็นยังไงกับเป็นกันมื่อไรพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งให่ไข่ไก่ในพี่น้องอืมหยุดหลายโอ้ตายตาสิงสี่พี่น้องออกมาเลยว่าเป็นยังไงตายเบิ้งพี่น้องเบิ่ง อันแรกขาว่าผ่ามันหนาไปว่าฉันว่ากระสีแมีนอยู่มึงมึงมงกดมันงอกเห็นบ่มึงกดมันงอกออกมาแต่ว่ากบบทีผ่าหนาคือเพิ่นวานอ่ะข้างแรกมาจ่ามันงอกเห็นบ่มันก็ลังงอกอยู่บ่แต่ว่าพอมึงมีเวลาอยู่บ้านเห็ดไงก็เจียวออกมาอู้ยพี่น้องมึงมึงมันงอกเห็นบ่นั่นนั่นนนั่เห็นบ่มันติดมันงอกเออเดี๋ยวมันหนากระสีเห็ดใหม่เดี๋ยวมันหนากระสีเห็ดใหม่พี่น้องหัวมันออกมาอยู่พี่น้องมันได้อยู่มันได้อยู่แต่ว่าหังหังมึงงาม ่ผู้ให้เห็นกับบางงานมืนเนาะแม่นบาพี่น้องแล้วาไปบาพี่น้องเอาบอกความจริงเนาะคแม่นเขใเ่เห็นเิ่นกระสีว่าน้าเนาะเปิ่นบอกตัวแล้ว่เจียลึกหนายเิ่นก็จะว่าะน่ะถ้าทันที่จะเจียเปิ้นบ่โอ้ถ้าเจียเปิ้นกับ่จะเป็นได้ยราเจ้าเ่อใหญ่เปิ้แตว่าเปิ่ลลึกหีายเปิ้นบอกแล้วว่จะหงยะวัหียะเิ็นกจะว่าบ่ก็ใครฟอนะฟอนี่เจ้าเกินมาม ญาติมีญาติดเดียวกับใครฟอกอะไรที่เขาบอกเคยเนี่ยเขาก็บใครานี่ยถึงงัเจ้า,า,าเฮียเนี่เมื่อไรก็เป็ี่นกินเนี่ยเห็นก่อนนี่แล้วก็บอกได้อยู่บ้านฟอโอ๊ยต่เาจะเอาออกกี่ไรดิเจ้ามันมาออกยากแต่ว่าฮัากมดออยอ่ยอยเจ้าเมื่อไรกินกระนำพริกเนี่ยก้าเนี่ยน้ำพริกปลาลาเนี่ยเจ้าพริกปลาลาเนี่ยที่มันเหลียแต่หวานเนี่ยกินเราแต่จะไปบ้านลุงไล้ไปหาพีน่นอ้องน้องจะใช้เลยโรงเรียนสี่โมงสี่โมงแมง ไปหาหาแล้วก็รวดไปคุณเลยนะเจ้าโอ้ยมันออกจากผ้าหมดได้ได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 ตาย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 หัวเสียบไปรูด่ะโอ้ยอ๋อยเอ็นดูแตกโอ้ยพอฟอพอฟอ,อ,อมันเข้าไปในผ้านะเจ้าพอแล้วโอ้ยโอ้ยตายตายตายแต่ก็ย,ยังห่นนี่มัดคำจะอ้วนเจ้ามีคำจะอ้วนมีคำที่ยังจะ จาระนาว่านี้ผ่ามาออกเลยพี่น้องอู้หูบอกออกพี่อู้บอได้นี่นต่กจ็จะอู้บอกได้นี่ทำทำอะไรนี่นี่ะ่ะเป็นออามาจะเป็นออม่เป็นมาใช่ไหมคะทำก็ไม่เป็นก็อยากจะทำก็อยากจะลองทำดูนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทำก็ไม่ได้แล้วก็เฮ้ยไม่มีอะไรจะพูดเลยคะ่ะอย่ามาลเลาะไปนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะเดี๋ยวงวดหน้าก็จะลองใหม่ไว้ไม่เข็ดก็จะเอาจนได้นะโอ้ยเห็นทั้งจมพี่น้องเลยมืดนลายตายตายไม่ใช่กินดีบ่าหลามสิแสบบะละเราเสียมากินกับไปแดกบอมอย่เนี่ยงวดตายกินแต่กินมัน้อเนาะนี่เห็นบ่มันเป็นยังสีพี่น้องอืมทาบได้เห็นทาบได้เห็นน้ำผึิงตัวงอกกับยเอาับแก้วบนขาขาสิครับอืม นี่นี่เบิ้งคักคักพี่น้องตัวงอกหัวแก้เบิ้งคักตัวงอกก่อยสูตรพิสดารสูตรมหาหินอืมสูตรนี้จะพูดดังแปลงไงล่ะการเนี่ยบ่งามก็จะของบ่สุดยอดเลยพี่น้องเลยกินบ่ไรใดแบบงานนี่ยหิมากินน้ำป่อยเด้อบบนี้ผู้ใดอยากกินเพื่อนเขาว่าให้กินน้ำไปเด้อตัวงอกนี่ยหิมาก็บอกว่ากี่ทีหรอหิมากหิมากินหิมากินแบบเป็จะเสพอืมกล่องสีสเทียนเต็หน่อยไม่ตาเขาสิมเผาเนี่ยเผาเก็บวันปัญญามหาหิน ไม่ใช่ตั้งไหนมันลา่งหอ,อกเก้งไหนพี่น่อยไม่ใช่กินไหนเปะละ่าจ่ามันคืออันน้อยแค่อันน้อยเตี้ยม,มาโตอือจะขอ